สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยวันนี้ สไตล์เกาหลีแฟชั่นยอดนิยมสร้อยคอผีเสื้อหัวเข็มขัดโอทีสร้อยข้อมือผู้หญิงของขวัญเครื่องประดับราคาเพียงหกบาทเท่านั้นใน Lazada เข้าไปซื้อได้เลยในลิงก์ใต้คลิปนี้ รวมเจ็ดที่หนีบผมสไตล์เกาหลีอัพลุคให้ดูสวยเก๋เก็บผมชิคๆในวันสบายสวัสดีครับแฟชั่นที่หนีบผมออกมาใหม่เรื่อยๆจนเราตามแทบไม่ทันวันนี้เราเลยมาขออัปเดตหน่อยแล้วว่าแบบไหนเลิศลุคไหนสวยเก๋ช่วยทรงผมมีเสน่ห์น่ามองยิ่งขึ้นแม้ในวันธรรมดาก็สวยได้หยิบที่หนีบผมมาตัวเดียวบอกเลยว่าเอาอยู่แถมหน้าร้อนแบบนี้สาวๆคงไม่อยากปล่อยให้ผมร้อนกว่าเดิมจริงไหมหาที่หนีบผมให้สักอันหนึ่งเถอะไปดูรวมเจ็ดที่หนีบผมสไตล์เกาหลีอัพลุคให้ดูสวยเก๋เก็บผมชิคๆในวันสบายๆกันเลยดีฟ้าหนึ่งที่หนีบผม fluffy ที่หนีบผมแบบ fluffy มีความนุ่มฟูละมุนสายตาฟุ้งฟิ้งสไตล์ลูกคุณหนูมาจะติดไปเที่ยวหรืออยู่บ้านก็เลิศนะจัดมาอีกแบบกับที่มีผม fluffy ติดแบบน่ารักน่าทะนุถนอมมากเวอร์มีความตกแต่งลวดลายต่างๆฟุ้งฟิ้งไปอีกที่หนีบผมแบบ fluffy ตกแต่งด้วยโบลายลูกไม้ให้ลุคสวยหวานชวนมองสุดๆดูแล้วมีความนุ่มละมุนสายตาที่หนีบผม fluffy สีขาวดูนุ่มละมุนยันที่จับมีตกแต่งโบเล็กๆตรงกลางด้วยเพิ่มความเก๋เข้าไปอีกทำเป็นลุคเจ้าสาวก็คือผ่านแบบ fluffy กันอีกสักหนึ่งสีออกแนว earth tone มีความนุ่มละมุนเช่นเคยแต่ตกแต่งรูปหัวใจเรียงยาวลงมาดีงามมากค่ะซีดสองที่หนีบผมสไตล์มินิมอลช่วงนี้กระแสมินิมอลมาแรงมากตั้งแต่ตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอลมาจนถึงที่หนีบผมกันไปเลยแล้วดูดีมากจริงว่าไม่ได้นะเออสไตล์มินิมอลมาแรงนางเอาอยู่ทุกโอกาสจริงๆมีความเรียบหรูน้อยแต่มากที่แท้ true ว่าแล้วก็ไปสอยไว้สักตัวดีกว่าดีงามมากมีความโค้งรับกับทรงผมมีสองสีเงินและทองเรียบๆแต่ดูดีเลือกได้ตามชอบเลยอันนี้ยังคงในลุคสไตล์มินิมอลแต่มีความบิดเกลียวเพิ่ม detail ไปอีกครั้งช่วยเพิ่มให้ทรงผมของเราดูดีเข้าไปอีกนะเออมาเลิศมากสามที่หนีบผมไข่มุกจะขาดงานไข่มุกไปไม่ได้จริงที่หนีบผมตกแต่งไข่มุกเรียงตัวกันเก๋ๆอัพลุคให้ดูสวยเลิศออร่ากระจายที่สุด match กับต่างหูสีทองที่สวยหรูแพงก็จัดไข่มุกบึ้มๆไปเลยไซเล็กไปไม่โดนใจจัดงานไข่มุกไม่โตโตที่ตกแต่งสวยกันสวยหรูแพงมากแม่งานไข่มุกอีกสักหนึ่ง feel ปล่อยผมยุ่งๆติดที่หนีบผมเข้าไปมีความไขว้กันเป็นโบอันนี้ก็สวยนะติดออกงานได้เลยสีที่หนีบผมตัวใหญ่เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่แบบออกงานสวยหรูมีแบบธรรมดาบ้านๆสำหรับวันธรรมดาไหมนี่เลยเจ้าหนีบผมตัวใหญ่สีครีมละมุนผมหนาหรือผมยาวแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะสีที่หนีบผมตัวใหญ่นี้ต้องติดบ้านไว้จริงๆสถานการณ์ไหนก็หยิบมาใช้ได้ feel ทำงานบ้านอยู่แต่ต้องรีบออกจากบ้านด่วนหยิบที่หนีบผมตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้ววิ่งออกจากบ้านได้แล้วห้าที่หนีบผมลายหินอ่อนปล่อยผมยาวลงมาจับผมครึ่งหัวแล้วเอาที่หนีบผมลายหินอ่อนมาติดแค่นี้งานผมก็ผ่านแล้วไม่ต้องทำอะไรมากอยู่ๆก็ดูดีโดยไม่รู้ตัวที่หนีบผมลายหินอ่อนโทนสีน้ำตาลอ่อนๆและงานไหนๆ ลุคนี้ก็เอาอยู่ สีสวยน่าจับจ้องเป็นเจ้าของ ที่หนีบผมลายหินอ่อนไม่ได้มีแต่เรียบๆนะเออ สีสันสดใสก็มี เพิ่มความสนุกสนานในการแต่งตัวได้เยอะเลย ลายนี้สวยมากเป็นสีโทนพระอาทิตย์ตกดิน เหมาะสุดๆกับซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงจัดสีแซ่บๆกันบ้าง ลายนี้คือตกแต่งเรียบๆมาได้เลย detail ดีดูสายตาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของที่หนีบผมอันนี้ไปเลยหกที่หนีบผมทรงเหลี่ยมที่หนีบผมทรงเหลี่ยมก็สวยเก๋นะเออเรียบๆเหมาะกับวันสบาย feel เดินไปซื้อของหน้าปากซอยก็ต้องแบบนี้เลยด้วยความเรียบๆเป็นเหลี่ยมๆทำให้ match กับชุดได้ง่าย ต่อให้ลายทั้งชุดและพื้นหลังก็เอาอยู่ค่ะซีปล่อยผมลงมาแล้วติดที่หนีบผมเก็บไว้ครึ่งหัวก็สวยเก๋นะแม่ match กับชุดเชิ้ตขาวคือดีงามมากเจ็ดที่หนีบผมรูปโบมีความเป็นเจ้าหญิงกรุบกริบที่หนีบผมเป็นโครงสร้างเหลี่ยมแล้วเป็นโบเนื้อผ้าโปร่งสีทองเก๋มากที่หนีบผมทรงโบสีขาวลุคน่ารักเรียบร้อย match กับเสื้อยืดกับชุดกระโปรงหวานๆก็คือเหมาะมากต้องมีไว้สักอันหนึ่งแล้ว ที่หนีบผมรูปโบสไตล์มินิมอลประดับไข่มุกเก็บผมได้เยอะ แถมสวยหรูดูแพงขึ้นมีออกมาเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวหยิบไปใช้ได้เลย จบกันไปแล้วกับรวมเจ็ดที่หนีบผมสไตล์เกาหลี อัพลุคให้ดูสวยเก๋เก็บผมชิคๆในวันสบายๆแต่ละแบบคือดีงามมากสาวๆเลือกแบบที่ชอบ หรือลองเลือกให้เข้ากับลุคในวันนั้นๆได้เลย เพราะมีทั้งแบบสไตล์มินิมอลไข่มุก feel ออกงาน หรือวันอยู่บ้านสบายๆก็จัดกิ๊บตัวใหญ่ไปได้เลย เพียงเท่านี้หน้าร้อนนี้สาวชีก็มี item เด็ดๆไว้เก็บผมแล้ว